ประเทศไทยจึงจำเป็นนะครับที่ต้องเรียกว่าปฏิรูปกระบวนการจัดงบประมาณแบบตั้งต้นใหม่ โดยไม่ยึดจากโครงสร้าง กระทรวงแบบเดิมครับแต่ต้องยึดเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติแบบสอดคล้องกันจริงๆครับท่านประธานครับ เพื่อให้แต่ละหน่วยงานทำงานเชื่อมโยงกันไม่ใช่แค่ขอคนละส่วนที่ทำอยู่ทุกๆปี เราใช้งบประมาณทุกปีเหมือนคนที่ซ่อมหลังคาบ้านด้วยพลาสติก ไม่เคยลงมือเปลี่ยนหลังคาบ้าน ทำมาเป็น10ปีแล้วครับงบประมาณเราเพิ่มทุกปีแต่ปัญหาก็ยังคงเดิมอยู่ แล้วเราจะใช้งบประมาณปี 2569 แบบเดิมอีกเหรอครับท่านประธาน ถ้าเราไม่ใช้เงินงบประมาณวันนี้เปลี่ยนแปลงอนาคตของชาติวันหน้าก็จะไม่มีงบประมาณไหนครับมากพอเยียวยาความผิดพลาดของเราเลยครับ สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับ งบประมาณปี 2569 ที่กำลังจะถึงนี้เป็นปีที่ประเทศไทยต้องเผชิญบททดสอบแรงกดดันอุปสรรคมากมายมหาศาล ผมขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านคณะรัฐมนตรีทุกท่านเจ้าหน้าที่ภาครัฐในการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับขอบคุณครับ